ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับนายชนสวัสดิ์อัศวเหมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนายสัมพันธ์เตชะเจริญกุลนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการนะครับได้ร่วมกันเปิดโครงการสมุทรปราการรักจักรยานยนต์ Car Free Day 2012 ร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้จัดขึ้น ภายในกิจกรรมนะครับมีการปั่นจักรยานรณรงค์ของชมรมจักรยานในสมุทรปราการกว่า 1,200 คัน เริ่มปั่นจากศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับมุ่งหน้าไปทางเทศบาลเมืองปากน้ำโดยเป้าหมายของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเพื่อผนึกความสามัคคีในการร่วมรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนลดมลพิษอย่างต่อเนื่องและช่วยกันนะครับทำให้เกิดกระแสการลดใช้รถยนต์ลดปริมาณการใช้พลังงานน้ำมันในจังหวัดสมุทรปราการอีกทั้งนะครับยังเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการร่วมแรงร่วมใจประหยัดพลังงานอีกด้วยครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ